ครับ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ หลังจากเขาตัดหญ้าเสร็จนะครับนี่ เขาเบิง โตกินดอกทองอุไรครับตัวผึ้งครับ กินหลายครับอยู่ครับนี่ ออกกินเต็มเลยนะครับ ดอกทองอุไรกำลังออกครับช่วงนี้เอาให้เบิ้งเลยนะครับ ครับโตกินครับ กินน้ำหวานนะครับเนี่ย ออกกินเต็มเลยนะครับ นะครับบินเต็มเลยครับ ทองอุไรข้างทางครับ ยาวเลยครับ วิธีเบิ้งอะเขาเบิ้งนี่ครับ เบิ้ง อากาศเลยครับนี่ ว่าเขาจะบินไปนะครับเนาะ นี่ครับเห็นตัวป่ะครับนี่ ครับเขาบินไปทางไหนเขาก็ตามไปทางนั้นนะครับ เขามองที่อากาศเลยครับเพราะว่าตัวเขากินหลายนะครับ ถ้าเขาบินออกเขาคือจะดิ่งเป็นร่างเลยนะครับนี่ ตามง่ายเพราะว่าผึ้งหลวงตัวใหญ่นะครับ เขาสามารถมองเห็นได้ครับ มองเห็นได้ไกลครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่บินไปทางบนแล้วครับผม แถวนะครับแถวมีคลองน้ำครับ เราตามเบิ่งนะครับ เขาก็เบิ่งหลายๆจุดเอานะครับ ว่าเขาจะบินไปทางไหน พ่อผึ้งน่าจะมีหลายห้างครับแถวนี้ พอออกกินหลายเลยครับกินน้ำหวาน ถนนทองอุไรครับ เอา เดี๋ยวติดตามกันเบิ้งนะครับ จะนำไปเบิ้งว่าจะพ่อบ่พ่อนะครับเนาะ ครับ ครับตอนนี้เขากลับมาเบิ้งจุดที่สองกันนะครับ ทองอุไรเง่าไปเลยครับ ตัวกินดอกเต็มเลยครับนี่ เอามาลุ้นกันครับ เขาจะบินไปทางไหนนะครับเนาะ เขาจับทิศทางไปดีครับ เพราะฝั่งนู้นมีเขานะครับ เขาครับ นี่ป่าอ้อย นี่ครับนี่ทิศทางเขาต้องจับนี่ครับ นี่มีป่าหนึ่งนะครับข้างในนี่ เบิ่งว่าเขาจะบินไปในป่าเนี่ยบ่นะครับเนี่ยถ้าบินในป่าเนี่ยเขาก็นำไปเลยครับ หรือจะบินไปเขาครับ เอามาลุ้นกันครับ ครับบินเต็มเลยครับตัวกินดอกครับ เอาเบิ่งใกล้ๆเลยนะครับ บินหนีแล้ว เขาหาน้ำหวานครับ วิธีเบิ่งก็คือเก่าครับ เบิ่งอากาศเลยครับ ว่าเขาจะบินออกนะครับ ถ้าบินออกก็เห็นตัวดำครับ บินออกไปเลย เอามาลุ้นกันครับ ครับ หลังจากเขามาเบิ่งจุดที่สองนะครับ จุดที่ผึ้งหลวงเขากินดอกทองอุไรนะครับ เห็นทิศทางเขาไปแล้วครับ เห็นไปสองทางนะครับ นี่ครับ ไปเขาลูกน้อยครับ ชุดหนึ่งไปนี่ครับ มีเขาลูกน้อยอยู่ข้างล่างนะครับ อีกชุดหนึ่งครับ บินข้ามป่าอ้อยไปนี่ครับ นี่ครับป่านี่ ป่านี่เขาเคยเข้าหาอยู่นะครับ เคยได้อยู่ครับผึ้งหลวง ได้สองฮังบ่ครับในป่านี่ ห่างๆอีกสองฮัง เอากดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ว่าจะพ้อบ่พ้อนะครับเนาะ เดี๋ยววันเสาร์เขาหากันครับ เขาลุ้นกัน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับเนาะ ข้างๆก็เป็นทิวเขางามๆครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งวิธีตามโตกินดอกทองอุไรครับ ผึ้งหลวงนะครับเนาะ นี่ ทองอุไรงามๆครับ อยู่ข้างทางนะครับ อาจจะมีเสียงรถรบกวนนำแม่นเด้อครับ <laughs> ครับ ทองอุไรงามๆเลย จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจพรานแฟบนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งโตกินดอกทองอุไร แล้วก็วิธีหารังเขานะครับ วิธีทิศทางเขาไป ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ